ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนๆจ๋า ตกเย็นเข้าสวนจ้ะ มาปลูก เออ ข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพด ข้าวโพด อันนี้ อันนี้แตงไทยจ้ะ มาปลูกแตงไทยกัน ดูนี่ว่าแมวทำ ปลูกแตงไทยจ้ะที่รักจ๋า เราก็ขุดดินไปเลย เนี่ยจ้ะ ปลูกไปเลยจ้ะ ปลูกในสวนของ อันนี้เป็น เป็นกระเทียมจ้ะ กระเทียม สวนกระเทียมมาปลูกเลยจ้ะ ขุดไปเลยจ้ะ แล้วก็ใส่เมล็ดอันเนี้ยจ้ะ เมล็ดของเออ เมล็ดของเออแตงไทยจ้ะ เลย หลุมละสองเม็ดจ้ะที่รักจ้ะ เห็นไหมเนี่ยเขางอกแล้วจ้ะ แมวเอาไป เอาไปเพาะเขาไว้จ้ะ เขางอกแล้ว ใส่ หลุมละสองสามเม็ดจ้ะ ใส่ไปเลย ที่รักจ๋าใส่ไปเลยจ้ะ ขุด เนี่ยจ้ะ สองเม็ด สองสามเม็ดใส่ไปเลย หลุมละสองสามเม็ดก็พอจะที่รักจ๋านะ ลูกกบ เนี่ยจ้ะ ขุดแล้วก็ใส่ไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเขามาเองจ้ะที่รักจ๋า ต้องซีเรียส ใส่ไปเลย เนี่ยจ้ะ ไหนมีหลุมก็ขุดไปใส่ ก็ดินเขานิ่มแล้วจ้ะ ดินเขานิ่มแล้วปลูกง่ายจ้ะ โอ๊ย ร้อนนะคะ